ก่อนให้ก่อนเป็นภาษาบาลีนะ นะมาสุรัตนัตยาสะอิโตวรังตกาจังธโมโสตโพธิ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย แล้วก็ คือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลายแล้วก็ขอความสุขความสวัสดี จงมีแก่ญาติโยมทุกๆคนที่สถานที่อย่างนี้ทั้งคนเก่าคนใหม่ที่มาสถานที่นี้ ลำดับนี้ไปก็โยมทั้งหลายจงสดับธรรมเทศนาโดยเคารพตามสมควรแก่เวลาก็นั่งตามอัธยาศัยหายใจเข้าออกปกติโดยลงนะโยมนะนั่งหายใจปกตินะก็คือว่าพยายามไม่มีเสียงแหละโยมนะถือว่า อาตมาก็ขออนุโมทนาก็คือวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญของโลกเลยโยมนะวันนี้ก็ตรงกับวันที่20โยมนะตรงกับวันศุกร์นะวันศุกร์แล้วก็เดือน6ขึ้น15ค่ำเป็นวันวิสาขบูชา ท่านบอกว่าวันนี้วิสาขะฤกษ์คือดาวฤกษ์ของวิสาขะโคจรมา เป็นวันสำคัญของโลกแล้วก็วันนี้เป็นวันประสูติแล้ววันตรัสรู้วันปรินิพพานของพระพุทธเจ้าของเรา สามการตรงกันเลยโยมแม้กระทั่งวันสร้างบารมีของกันโยมนะท่านบอกว่าตั้งแต่คน พยากรณ์ไปสเมธาบุตรก็วันวิสาขะนี่แหละนะ เพราะอะไรเพราะว่าวิสาขะจะมีความหมายมากสำหรับผู้ที่สร้างบารมี แล้วก็ ถือว่าครบรอบปีละครั้งเวียนบรรจบมา แล้วก็ทางโลกก็เห็นความสำคัญว่าพระพุทธเจ้าของเรานั้นตรัสรู้จริงนะก็เลยว่าให้วันนี้เป็นวันสำคัญของโลกไปแล้วนะแล้วก็เราทุกคนประเทศไทยก็ถือว่านำพระศาสนานี้มาใช้นานแล้วแหละตั้งแต่ พระมหากษัตริย์หลายหลายพระองค์ในยุคหลายยุคมาแล้วก็ตั้งอยู่ประเทศไทยนานพอสมควรแล้วแหละ และปัจจุบันเราทุกคนก็ยอมรับนับถือ มาสมาทานศีลกันมาถวายทานกันแล้วก็มาภาวนาเรียกว่าศีลทานภาวนาสามอย่างเลย นะศีลทำให้ร่างได้ร่างกายปกตินะ ในคนเรานะโยมนะถ้าเรามีศีลชัดนะโยม คือร่างกาย นะจะป้องกันสมบัตินะคนรักษาศีลเนี่ยคือพอรักษาศีลแล้วก็เราจะเกิดสุคติภูมิท่านบอกว่า ศีลห้าเนี่ยทำให้เกิดมนุษย์สมบัตินะที่เราร่างกายแตกต่างกันรูปร่างสวยรูปร่างงามผิวพรรณแตกต่างกันเรื่องของศีลนี่แหละนะ เพราะอะไรเพราะว่าเรารักษาบางคนรักษาดีเรียบร้อยก็ร่างกายสมบูรณ์บางคนรักษา ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ข้อแรกปวดขาปวดแข้ง ฆ่าสัตว์มากทุบตีสัตว์ทำลายสัตว์อายุก็สั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นศีลนี้คนมีอายุยืนนะโยมเรียกว่า ปัจจุบันนี้คนเราอายุสั้นมากเพราะอะไรเพราะว่าเรานั้น สนใจเรื่องนี้น้อยไปไม่เข้าใจไม่รู้จักเรื่องนี้ซะแล้ว รู้จักแบบไม่เข้าใจนะไม่ลงถึงใจ ก็เลยว่าไม่สมาทานรักษาจริงๆจังเลยทำให้ ร่างกายนั้นเป็นต่างๆนานาแล้วก็สุดท้ายก็จะไปอบายท่านบอกว่าจะไหลไปสู่อบายเพราะศีลนี่แหละโยมเป็นที่พึ่งของเราได้อาตาหิอาตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งของตน ถ้าเกิดพูดคำนี้มาเอ๊ะก็ไงไหนว่าเกิดมาก็ต้องพึ่งพ่อแม่แล้วโยมจะว่ายังไง เขาถามว่าเอ๊ะไหนว่าอัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตนแล้วว่าคำนี้จะตัดจริงหรือว่าเห็นคนเกิดมาก็เห็นพึ่งพ่อแม่ตั้งแต่เกิดเลยตั้งแต่วันแรกเพราะรู้ว่าเกิดมาต้องพึ่งพ่อแม่แล้ว ทีนี้ก็โยมนะ ถ้าเราไม่ทำที่พึ่งไว้พ่อแม่ก็ไม่ดูแลเราหรอก นะถ้าเราฆ่าสัตว์โยมมันเคยได้ข่าวว่าอาตมาเคยฟังข่าวพูดว่าเด็ก 2,000 กว่าชีวิตที่ในโกดังนะที่ถูกทำแท้งไปโยม นะ 2,000 กว่าชีวิตถ้าโทษว่าแม่ใจร้ายไม่ได้โยมต้องโทษเด็กใจร้ายด้วยโยมคนละครึ่งกัน กรรมเก่าของเด็กกรรมใหม่ของ แม่ ถ้าเด็กคนนั้นไม่รักษาศีลมาก็เกิดชักมารดาที่ดูแลแล้วทำที่พึ่งเอาไว้แต่ว่าเด็กไม่ทำที่พึ่งไว้โยมนะพอเกิดมาก็โดนฆ่าเลยเพราะอะไรเพราะเขาทำผิดศีลข้อหนึ่งแหละปาเนปาตาเวรมณีนั่นคือเขาไม่เว้นจากการฆ่ามา เรียกว่า เศษของกรรมโยมถึงเกิดมันเป็นสมบัติจริงเกิดเศษของกรรมมันยังมีอยู่เกิดก็โดนฆ่าปั๊บเลย นะหลังจากตรงแล้วเรื่องไม่ใช่มาอยู่แค่นั้นวัฏสงสารมันยืดยาวมาก นะวัฏสงสารยืดยาวเพราะกรรมนี่มีผลโยม กรรมมันมีผล ถ้ากรรมไม่มีผลนะคนจะเหมือนกันหมดเลยนี่คนแตกต่างกันเพราะกรรมมีผลนะเกิดมาก็โดนฆ่าเลยไปโทษแม่จะละไม่ใช่ ต้องคนละครึ่งโยมนะถ้าเด็กนั้นทำที่พึ่งมารักษาศีลมาก็เกิดแล้วพ่อแม่ประคบประหงมเลยนั่นแหละเพราะอะไรเพราะว่ามีที่พึ่งอ่ะคือใครจะฆ่าร่างกายไม่ได้เพราะเรารักษาศีลมา พอรักษาศีลมาใช่เนี่ยใครทำร้ายร่างกายไม่ได้หรอก พุทธเจ้าของเราโยม นะพระบรมครูใหญ่นะไม่มีใครปลงพระชนได้นะโยมพระองค์นั้นไม่มีใครฆ่าได้หรอกนอกจากว่าพระองค์ปลงพระชนเองคือ สมควรและนิพพานเองใครทำร้ายไม่ได้โยมใครฆ่าไม่ได้หรอก มีสมัยหนึ่งที่พระเทวทัตกลิ้งหินทับพระพุทธเจ้าเขาบอกว่าทำให้ห่อพระโลหิตหมายว่าพระพุทธเจ้านั้นไม่มีแมลงวันไม่ได้กินเลือดนะบอกว่าท่านบอกว่า ก้อนหินใหญ่โยมเมื่อกลิ้งมาแล้วโผล่ขึ้นรับเนี่ยก้อนเล็กๆกำหนดทิศทางไม่ได้ เลยไปกระทบพระบาทพระองค์ นะตอนนี้ ก้อนโผล่มาแล้วเนี่ยโยมถ้ากัดว่าถ้ารับไม่หมดจะโผล่รับอีกก้อนหนึ่งแต่ว่าพอดีรับก้อนเดียวตึ้มแตกกระจายหมดเลยตอนนี้สะเก็ดหินโยมไปโดนพระบาทพระองค์ห่อพระโลหิต พระเถระจึงเป็นอนันตริยกรรมนะเพราะว่าแค่นั้นแหละโยมแล้วก็ แผลแค่วันเดียวก็หายสนิทนะโยม หมอชีวกรักษาเอายาแปะ แล้วก็ พอถึง6 โมงเย็นหมอชีวกไปอยู่ในวัง นึกในใจโอ้ถ้าไม่เอายาออกพระพุทธเจ้าจะทรงร้อนทั้งคืนพระนนท์บอกว่านนท์เอายาออก ยาออกเขาออกแผลหายซิบเลยโยมไม่มีสะเก็ดเลย หายสนิทซิบเลยพระนนท์โอ้อัศจรรย์แท้อัศจรรย์แท้พระเจ้าค่ะเนี่ยนะ เนี่ยโยมทุกคนนะเพราะฉะนั้นคนที่รักษาศีลมาดีโยม จะไม่มีใครทำร้ายร่างกายได้ เราทุกคนที่ว่าโดนฆ่าโดนทำร้ายเพราะอะไรเพราะรักษาศีลไม่ดี รักษาศีลไม่ดีโยมมีสมัยหนึ่งโยม คนจะไม่ตายก่อนวัย มีกลุ่มบ้านกลุ่มหนึ่งเขารักษาศีลห้ารักษาเคร่งครัดเลยนะในหมู่นั้นในหมู่บ้านนั้นคนไม่ตายก่อนวัย ทีนี้ก็ ไอ้หนุ่มที่อยู่หมู่บ้านนั้นแหละไปศึกษาจันทิสาปาโมกข์ที่หนึ่ง ไกลไกลไกล ทีนี้ไปเห็นหมู่บ้านโน้นเขาตายก่อนวัยโยม คนตายก่อนวัยสมมติว่าคนอายุ80 ปีเนี่ยตายก่อน80 ปีเรียกว่าตายก่อนวัยนะอายุ100 ปีตายก่อน100 ปีเนี่ยตายก่อนวัยนะปัจจุบันนี้ตาย10 ปี20 ปี ตายหมดแล้วเพราะอะไรเพราะว่าตายก่อนวัยเพราะอายุนี้ปัจจุบันนี้ประมาณ75 ปีหรือ80 ปี80 ปีนั่นคือคนโบราณโยม ปัจจุบันนะถ้า80 ปีต้องเป็นคนโบราณแล้วถ้าต่ำมาประมาณ85 75 ปี 75 ปีถือว่าอยู่ในเกณฑ์ของคนยุคปัจจุบันนี้ นะแต่ว่า80 ปีก็คือคนรุ่นโยมนี่แหละ เพราะที่สมาทานศีลนี่แหละจะอยู่ได้ถ้าคนปัจจุบันเด็กๆไม่ถึงแล้วแหละ นะเพราะไม่ใช่ยุคของเขา นะไม่ใช่ยุคของเขาแล้วนี่โยมเพราะฉะนั้นว่า ถ้ารักษาศีลแล้วเรามาทำที่พึ่งชับโยมเกิดมาชับมารดาดูแลรักษาเลยเห็นไหม นั่นแหละว่าถ้าเราไม่ทำที่พึ่งไว้อย่างไรก็แล้วเกิดมารักษาดูแลทุกอย่างกระทั่งโตนะถ้าเราทำที่แล้วเกิดมาตระกูลรวยเลยนี่คือทานบารมีเนี่ย เพราะเราเคยทำทานไว้โยม โยมเคยเห็นหมารวยไหมล่ะหมารวยอะนะ เห็นไหมหมารวยนอนท้องแอร์นะนั่นแหละโยมเขาเคยมาที่เนี่ย โยมไม่ดับเครื่องรถนะหัวหมามันจะร้อนโอ้ยหมารวยเว้ยนะโยมนอนห้องแอร์อย่างดีกินอาหารอย่างดีแล้วเอาไดร์เป่าผมไปว่าอาบน้ำให้เลยให้ตัดผมอย่างดีโยมขนข้าว แล้วไดร์เป่าหู แล้วนอนห้องแอร์หาหมัดให้หาเห็ดนั่นแหละเรียกหมารวย โยมเจ้าขาดศีล ไม่มีศีล บุญเนี่ยโยมส่งไปถ้าเป็นหมาก็ส่งไปเป็นหมามีฐานะ ไม่ใช่หมายากจนไม่ใช่หมาอยู่ข้างถนนเดี๋ยวก็หมาวัดเลยพอรวยแล้วโยมไอ้ถุงเงินพอจะรวยมั่ง ไอ้ถุงเงินเนี่ยโยม อะไรเนี่ยถุงเงินพอจะรวยนะรวยยังไงเนี่ยโยมมันกินข้าวต้องไปวางที่ปากเลยเนี่ย นอนเท่ วางไว้ที่ปากเลย อ้าวกินแบกขาออกเลยนะเหมือนกับไขว้ขาเนี่ยเรียกถุงเงินเรียกไขว้ขาแล้วก็จับขาออก เอาวางต่อหน้ามันจะกินนะโยมอาตมาหาอาตมาน่ะโอ้ต้องขยำให้ดีนะ โยมเดินลุกเฉยเลยโยมไม่สนใจเลยโยมนะอันนี้ก็หมารวยเหมือนกันนะใช่ป่ะ รวยเหมือนกันว่าแต่ว่า สามารถมีสมบัติเหมือนกันคือสมบัติที่เขาให้ที่ว่าไม่ลำบากเดือดร้อนโยมนะดูที่หมาข้างทางโยมกินกองขยะขุดหนูกินบางหมาบางตัวโยมก็อยู่ทุ่งนานะเขาปล่อยนะ คุยหนูกินเล็บไม่มีเลยย่างก็มาบอก เพราะว่าเขาทำนาโยมเขาไปที่นามันนอนอยู่ข้างนา ไปจับมันเห็นคนมามันต้อนรับขับสู้ดีใจไปจับตีนดูโอ้ยเล็บไม่มีเลยโยมคุยหนูหาหนูกินนะ เล็บเช่นถึงเลือดเลยเห็นไหมโยม นะ เป็นหมาด้วยแล้วก็จนด้วย เพราะอะไรเป็นหมาคือไม่ทำทานนะ ขาดทานแล้วไม่มีศีลด้วยแล้วไม่มีทานด้วย โยม บุญจะไม่ส่งมาขนาดไปเกิดหมาโดนทิ้งข้างถนนอดอดอยากโยมหมดมื้อกินมื้อมีกระดาษเช็ดชู่ โยมถ้าเช็ดชู่เนี่ยเคยอาตมาเคยมาสมัยอาตมาเขามาปล่อยตัวอาตมาเรียกอีแนทโยมตัวเมีย นะวิ่งเนี่ยขึ้นเขาเนี่ย มันวิ่งไปวิ่งมาอาตมาทำว่าตรงนั้นเอ๊ะสงสารนี่หมาตัวนี้มันไม่ได้กินข้าวเลยโยมกลัวคนมากตัวเล็กโยมอาตมาเลยเอาข้าวขยะเอาไว้นะดักทาง เวลามันจะมาทางนี้แล้วก็มามันอยู่ที่นี่มันก็วิ่งไปนั่นเอาไปเห็นข้าวเปล่าๆโอ้ยโยมกินนะข้าวทำมันประมาณ 4-5 วันลงมาหาอาตมาเลย ลงมานะใต้ตู้เย็นนะโยมนะทีนี้มันตัวเล็กนะมันไปนอนใต้ตู้เย็นโยมน่าฉลาดนะ โผล่ปากมา นอนใต้เย็นโผล่ปากมาโอ้ที่อื่นกัดไม่ได้โยมโอ้นี่ฉลาดเมื่อข้าววัดเลี้ยงดูดีโยมสุดท้ายก็ตายที่นี่เนี่ย ทุกคนนะ บุญเนี่ยโยมสามารถส่งไปไม่กระทั่งสัตว์เดรัจฉาน แต่ว่าศีลเนี่ยโยมให้ได้ร่างกายสมบูรณ์คือมนุษย์สมบัติเทวดาพรหมรูปพรหม อารูปพรหม ศีลเนี่ยทำให้ได้เป็นมนุษย์สมบัติ เปรตดุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกไม่มีศีล เป็นทุกขติภูมิเนี่ยดูดิตีและฉานนะคือขวางตะวัน มนุษย์เป็นหัวตรงตะวันนะ คือคนที่หัวตรงตะวันแนะนำได้หมด นะแต่ว่ามนุษย์นี่ร้ายกาจนะโยมถ้าไม่มีศีลจะร้ายยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน ร้ายมากเลยคือวิธีการของคนเรามันฉลาดในการที่จะทำบาป นะมีแผนเล่ห์เหลี่ยมมากมาย ถ้าคนมีศีลเนี่ยโยมถึงว่าเขาเรียกว่าอัญญมัญญขาธิกาคนไม่มีศีลจะเคี่ยวกินกันโยมทั้งหลาย ท่านบอกว่าอัญญมัญญขาธิกาคนไม่มีศีลจะเคี่ยวกินกันอาตมาสังเกตดูสัตว์เดรัจฉานแล้วเวลาทะเลาะกันไม่ต้องห้ามเลยโยมห้ามมันยุ ปล่อยอย่าห้ามอย่าห้ามปล่อยเลยมันต้องทำใจโยมเพราะอะไรมันต้องโหถ้าสติต้องตีที่เจ็บจริงๆไม่กลัวโยม ถ้าเราต้องทำกรรมอีกถ้าเราจะปล่อยมัน ไม่ยอมเชื่อยิ่งดุยิ่งยุนั่นแหละโยมข้อหนึ่งปาฏิบัติเขามีทางเมตตาเลยเลย คนไม่มีศีลโยมจะไม่มีทางเมตตาเลยเขาจะมารักษาศีลข้อหนึ่งไม่ได้หรอก นั่นจะมาสังเกตดูหมารักษาศีลข้อหนึ่งยากมากถ้าหมาทุกตัวมีเมตตาเนี่ยจะได้น้อยมากโยมนะเนี่ยโยมทุกคนนะถึงว่าข้อหนึ่งจึงยากอัญญาขาธิกาจะเคี่ยวกินกันในภพภูมิไหนก็เกิดภพภูมิไหนจะเคี่ยวกินในภพภูมินั้น โยม มนุษย์สมบัติกันเหมือนกันถ้าไม่มีศีลจะเคี่ยวกินกันโยมสังเกตดูคนทั่วโลกสิ คนทั่วโลกเนี่ยถ้าไม่มีศีลอัญญาขาธิกาจะเคี่ยวกินกัน แล้วร้ายกาจที่สุดเลยนี่แหละโยมทุกคนนะเนี่ยข้อแรกเรื่องว่าศีลทาน ทานเนี่ยคือโภคทรัพย์สมบัติเกิดมาก็ สามารถเดินทางเพราะว่าเราต้องว่าปัญญาคือภาวนาที่ไม่ได้นะโยมทุกคนนะภาวนาเนี่ยเพราะอะไรเพราะภาวนาคือขัดเกลาจิตใจ ศีลทานภาวนาภาวนาต้องปฏิบัติหันปฏิบัติหันเดินกบหันนั่งกรรมฐานเนี่ยเรียกหัดปฏิบัติฝึกเจริญสติปัฏฐาน ฝึกเจริญสติฝึกให้รู้จักความดีความชั่วรู้สึกผิดรู้สึกถูกแล้วก็หัดสงบ เรียกว่าฝึกสมาธิเรียกว่าหัดเจริญศีลสมาธิปัญญาเนี่ยโยมฝึกอย่างเงี้ยนะศีลทานภาวนาแล้วก็ ทุกอย่างที่ข้าพเจ้าก็ทำขอให้เป็นไปจากพระนิพพานเนี่ย ปรารถนานิพพานเขาไว้ เพราะอะไรเพราะว่าเกิดมารวยไม่ติดสมบัติโยมคนรักษาศีลเนี่ยร่างกายสมบูรณ์พอมีทานชักจะรวย เพราะเราสร้างความเป็นเศรษฐีไม่ใช่สร้างความยากจน คนลักขโมยสร้างความยากจนเราสร้างความรวยโยมเราให้อ่ะ มันเนี่ยดูดิคนลักขโมยมันหมดอ่ะหมดคนหนึ่งมีคนหนึ่งแต่ว่าคนให้มีทั้งสองคนนะโยมเนี่ย ให้ชักเนี่ย คนให้ก็ได้คนรับก็ได้รวยทั้งสองคน เราให้ความรวยเขา ไม่ใช่ความยากจนเนี่ยโบราณให้ฐานนะโยมให้ชีวิต พระอาหารนั่นคือชีวิต อายุวนะสุขภาระ เพราะฉะนั้นอาหารนั่นคือชีวิตโยมให้ชีวิตคนให้ชีวิตของพระผู้ที่มีศีลทุกคน แล้วให้ผู้ที่ให้ชีวิตของพระผู้ที่รักษาศีลทุกคนแล้วตัวโยมทุกคนเมื่อใครกินอาหารโยมก็นั้นโยมให้ชีวิตเขาไป ก็สร้างสัตว์เดรัจฉานทุกตัว ก็บุญก็จะตาม ตักส่วนไป เนี่ยโยม เราจึงว่าเราสร้างความเป็นเศรษฐีเราไม่ใช่สร้างความยากจน นี่คนรักขโมยสร้างความยากจน เรามีถ้าเขาจนน่ะเรารักเขามาเราสร้างความไม่มีเกิดมาก็จะจนเลยโยมตอนนี้เศษของกรรมโยมเกิดมาแล้วทั้งเป็นคนขอทานเขาไม่มีใครให้โยม จริงๆนะเพราะอาตมาเคยดูในพระไตรปิฎก พุทธกาลในกายนะเศรษฐีนนท์โยมเขาชื่อเศรษฐีนนท์เขาไม่เคยทำทานเลยโยมเขาสอนลูกหลานว่า ทรัพย์เนี่ยนะเห็นความหมดไปของทรัพย์เหมือนปวกอ๋อเห็นความหมดไปของทรัพย์เหมือนยาหยดตา เห็นการสั่งสมทรัพย์เหมือนปวกโยมสังเกตว่ายาหยดตาเป็นไงหยดทีละหยดละหยดนะหมดไหมหมด แล้วปวกเป็นไงโยมขนมันตายมาทีละเม็ดละเม็ดโอ้โหสูงขึ้นได้นั่นแหละ เห็นการหมดไปของทรัพย์เหมือนยาหยดตาเห็นการสั่งสมทรัพย์เหมือนปวกเนี่ยสอนลูกหลานแบบนี้ไม่เคยทำบุญเลยโยม แล้วหลังจากตายชักโยมเกิดเหมือนกันนะแต่ระลึกชาติได้นะไปเกิดเหมือนไปเกิดลูกคนจัณฑาล ตระกูลขอทานโยมพันตระกูลพอเกิดวันแรกชักขอทานไม่ได้เลยโยม ขอทานไม่ได้เลยเคยขอทานได้ขอไม่ได้เลยเพราะเด็กมันเกิดนะเนี่ย แล้วตระกูลพันตระกูลโยมอดไปด้วยกันเลย ไม่ต้องคัดคนแหละ หัวหน้าต้องคัดคนเลยมากันทีละกลุ่มละกลุ่มนี่ไปนี่นี่ไปนี่แบ่งกลุ่มกัน จะจับคนคนไหนเป็นคนกาลกันนี้ สุดท้ายไปเจอเด็กท้องไอ้เด็กไปเจอแม่ของเด็กเนี่ยโยมโอ้คนนี้เองหาไม่ได้ไล่ออกจากกลุ่มขอทานนะ ไล่ไปเลยโยมลำบากมากเลยโยมไปโอ้อดมื้อกินมื้อโยมไปอดมื้อกินมื้อได้กินเสร็จเสร็จเสร็จใช่ไหมกระทั่งเด็กออกมาแม่คือแม่นะโยมออกมาเหมือนปีศาจคุกฝุ่นตาไปทางหนึ่งหูไปทางหนึ่งปากไปทางหนึ่งพูดก็พูดไม่ได้ก็ต้องดำปิดเหมือนปีศาจคุกฝุ่นโยม นะแต่ว่าระลึกชาติได้นะ แต่ว่าพูดไม่ได้หรอกเพราะปากไปทางหนึ่งตาไปทางหนึ่งจมูกไปทางหนึ่งหูไปทางหนึ่งเนี่ยโยมกรรมนะกรรมอะ กรรมไม่มีผล เขาไม่เคยทำแล้วเขาไม่รักษาศีล ทานก็ไม่ทำ สุดท้ายโยมจะระลึกชาติได้พุทธเจ้าทรงอนุเคราะห์สว่างวันพระ7 ขวบชักแม่ส่งกระเบื้องขอทานเลยอันนี้ลูกเนี่ยชิ้นกระเบื้องนะลูกไปนะบ้านโน้นเขาแจกทานลูกไปลูกไป แม่กับลูกเนี่ยเราแยกกันนะแม่ลำบากลูกมานานแล้ว แยกทางกันโยม พอแยกทางกันเด็กไม่ไปขอทานโยมไปบ้านเกิดของเจ้าของเองแล้วลึกชาติได้เลิกไปเศรษฐีก็ไปบ้านโยมพอเข้าประตูเปิดเข้าไปลูกหลานเห็นร้องจี๊ดเลยโยมนึกว่าผีหลอก ไอ้คนใช้จับโยน ออกมาที่กองขยะ เห็นไหมพระเจ้าทรงเดินบิณฑบาตเขาก็ยิ้มอานนท์เนี่ยเศรษฐีอานนท์ พระเจ้าต้องการอนุเคราะห์นะ เลยพระอานนท์ก็เลยเข้าไปเลยในบ้านนั้น บอกว่าคุณเจ้าเข้ามาทำไมเพราะเขาไม่ทำบุญอยู่แล้วบ้านนั้นนะเขาไม่ทำบุญอยู่แล้ว พระคุณเจ้าเข้ามาทำไมบอก อ้าว โยมรู้หรือเปล่าคนที่เด็กที่โยมโยนไปนั่นคือพ่อของโยมนะ เป็นเศรษฐีอานนท์ โอ้โหโกรธมากเลยโยม พูดอย่างนี้ได้ยังไงไม่เชื่อ ถ้าไม่เชื่อนะลองจับเด็กเอาเด็กไปอาบน้ำ ให้กินดีๆอยู่ดีๆแล้วก็เรียกพ่อพ่อฝังสมบัติไว้ตรงไหน นะดูแลเด็กให้ดีนะแล้วก็ถาม ถ้าทำตามนั้นต้องการจะพูดจริงไหมนะชนะพูดจริงไหม ก็เด็กโยมไปเอาเด็กมาอาบน้ำเอามาให้กินดีอยู่ดีให้เสื้อผ้านุ่งให้ผ้าห่มนี้แล้วก็พ่อพ่อสมบัติฝังไว้ตรงไหนล่ะ เดินไปเลยโยม ไปชี้เลย เพราะว่าสมบัติมี80 โกฏอยู่ใต้ดิน40 โกฏอยู่บนดิน40 โกฏโยม ความตระหนี่ของแกเห็นไหม ขุดโอ้โหเจอ40 โกฏโยมเชื่อเลย เนี่ย ตั้งแต่นั้นมาเลยประตูเปิดรับภิกษุสงฆ์เลยโยมเชื่อเรื่องกรรมกรรมไม่มีผล ไม่โยมทั้งหลาย ท่านโยมไม่ต้องกลัวหรอกกรรมมันมีผลโยมรักษาศีลก็ได้ร่างกายและร่างกายสมบูรณ์ถวายทานกับเราสร้างความเป็นศีลไม่ใช่สร้างความยากจนและภาวนาคือปัญญา ปัญญาสำคัญมากโยมเกิดมาถ้าไม่โง่ฟังธรรมรู้เรื่องแล้วทุกอย่างที่ข้าพเจ้าทำขอให้เป็นปัจจัยธรรมนิพพาน ขอให้เป็นปัจจัยธรรมนิพพานคนปรารถนานิพพานจะไม่ติดสมบัติ เกิดมาเลยไม่ติดสมบัติโยมเพราะอะไรถ้าปรารถนานิพพานใช่ไหมเนี่ยเกิดมารวยไม่ติดสมบัตินะสามารถทำทานได้ ถ้าเกิดมารวยโยมติดสมบัติของกูของกูทำบุญก็ไม่ได้ก็ได้แค่ชาติเดียว มีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านแล้วก็ทำอย่างโยมได้ไหมนะ โยม ทำโยมได้ไหมบริจาคทรัพย์ก็ไม่ได้โยมความตนีอ่ะเห็นไหม เนี่ยโยมแล้วให้รวยขนาดไหนก็ไม่มีประโยชน์หรอก ให้ได้แค่ชาติเดียวก็ลูกหลานที่มีบุญใช้สบายเลยคนพ่อแม่ก็เป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ให้ลูกหลานไปนะเป็นเรื่องอะไรนะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันทั้งของศาสนาวันเนี้ยเป็นวันสำคัญมากๆเลยอาตมาเลยชักชวนญาติโยมทั้งหลายนะอย่าลืมนะวันนี้มาบูชากันนะ บูชาด้วยการรักษาศีล ถวายทานแล้วก็ภาวนาแล้วเดี๋ยวหลังจากกินข้าวแล้วก็เชิญเวียนเทียนในการทุกคนนะอย่าเพิ่งกลับบ้าน นะพยายามปล่อยวางธุระมังเถอะโยมเอ้ยเรา ทั้งปีอยู่แล้วที่บ้านนะไปห่วงแล้วนักหนาโยมเอ้ยเมื่อไหร่ก็ เอาไปไม่ได้แล้วที่บ้านเรา เนี่ยจะไปได้ เป็นระยะทรัพย์ภายในตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ศีล รักษาร่างกาย จริงร่างกายเกิดธรรมดาแก่เจ็บตายธรรมดาจริงอยู่แต่ว่าเกิดในสุคติภูมิสามารถพึ่งได้ ทาน อริยทรัพย์ตกน้ำไม่ไหลตกไฟมาเกิดมาเราสร้างความเป็นไม่ใช่สร้างความยากจน ไม่ยอม ขโมยขโจรปล้นไม่ได้ ทรัพย์ภายนอกเรามีไฟไหม้ได้น้ำท่วมได้ขโมยโจรลักได้เป็นหนี้ไม่ได้เลยเพราะมันอยู่ที่ใจโยมศีลอยู่ที่ใจ ทานอยู่ที่ใจภาวนาอยู่ที่ใจใจเป็นเหตุนำเกิดเกิดมาพลึกพร้อมทุกอย่างเลย นะจำนะโยมนะไม่ใช่อยู่ที่วัตถุนะ ศีลมันอยู่ที่ใจโยมทานอยู่ที่ใจโยมภาวนาอยู่ที่ใจโยมพอเกิดชับพลึบเลยโยม ใจนั่นแหละคือทุกคือใจคือทุกอย่างถ้าโยมเขาเรียกว่าพอเต็มชับโยมแค่โยมคิดเท่านั้นแหละบุญเนี่ย สมประสงค์เลยโยม นะท่านบอกว่า เราต้องเป็นชาวนาที่ดีปัจจุบันเขาคนไม่ค่อยทำนาแล้วนะว่าธรรมะกับคนโบราณโอ้มาชาวนาชาวนาโยม ไถนาดำนาหว่านนาคาดนาดูแลน้ำดูแลข้าวเป็นหน้าที่ของชาวนาแต่ว่าการออกรวงเป็นหน้าที่ของข้าว เนี่ยคนละอย่างนะ การไถนาการดำนาหว่านนาทุกอย่าง หน้าที่ของชาวนาคือไถนาดูแลนาทุกอย่างหว่านข้าวไปแล้วดูแลต้นข้าวให้ดีใส่ปุ๋ยดีแต่ว่าการออกรวงเป็นหน้าที่ของข้าวเราออกรวงไม่ได้ คนปัจจุบันนี้ออกรวงเลยผู้บุญบอกโอ้ยขอเนี่ยออกรวงแหละ ปรารถนาจริงอยู่โยมก็ทำปรารถนาได้แต่ว่า เมื่อเราก็ตั้งใจเราอธิษฐานบารมีทำปรารถนาทุกครั้งโอ้โหขอ ก็ทำเอาคำว่าไม่มีอย่างนี้ครับปรารถนาได้โยมนะถ้าข้าพเจ้ายังต้องเกิดอยู่ ขอให้ข้าพเจ้าสะดวกด้วยปัจจัยสี่สมมติด้วยปัจจัยสี่คำว่าไม่มีเหตุอย่างนี้ข้าพเจ้าจนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์คือนิพพานเนี่ย
อ๋ออย่าเป็น
ถ้าข้าพเจ้ายังต้องเกิดอยู่ขอให้ข้าพเจ้าสะดวกด้วยปัจจัยสี่สมมติด้วยปัจจัยสี่คำว่าไม่มีอย่าได้มีแต่ข้าพเจ้า จนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์คือนิพพานบุญจะส่งถึงนิพพานโยม นั้นเราปรารถนานี้บุญจะส่งถึงนิพพานเลย โยมทุกคนนะเนี่ยพอเราต้องกินต้องใช้นะร่างกายต้องเดินทางนะ ขอให้เดินทางสะดวก แล้วบอกกันทุกคนทุกคนนะมีลูกมีหลานก็บอกกันอย่าขัดขวางกันครอบครัวอย่าขัดขวางกันผัวทำเมียสาธุเมียทำผัวสาธุลูกสาธุทุกคนแล้วจะเกิดร่วมกัน อย่าขัดขวางกันถ้าทำความดีถ้าขัดขวางกันได้แค่ชาติเดียว เกิดมาโหผู้หญิงไม่มีคู่ละเขาทำมาคนเดียวนะสามีขัดขวางไม่ให้มาวัดจะมั่งไม่ให้ทำบุญจะบ้างไม่ให้บวชจะบ้างเนี่ยไม่สาธุก็เมียนะแต่เกิดมาเมียแล้วเกิดผู้หญิงเนี่ยมากกว่าผู้ชายเลยผู้ชาย บางคนเกิดมาพ่อหนูอายุ30 กว่านะยังไม่มีสามีดีแล้วอย่าไปหาแล้ว เพราะว่าแกทำมาคนเดียวไม่มีใครสาธุแกมา พอบุญมันเป็นอย่างนี้เองบุญกุศลเป็นอย่างนี้เอง เขาต้องสาธุด้วยกันมาอย่าขัดขวางกัน นะเราจะอยู่ด้วยกันตลอดแล้ว ทุกอย่างขอให้เป็นปัจจัยของนิพพานพระพุทธเจ้าพระนางพิมพานะ พุทธเจ้านางพิมพาเนี่ยเขาทำคู่กันมาตลอดนะสุดท้ายนิพพานด้วยกันทั้งคู่เลย นะเขาทำคู่กันมาเลยนะโยมเขาสร้างบารมีร่วมกันมาเลยตลอดเลย นะพุทธเจ้าพระนางพิมพา ถ้าว่าการเกิดชาติถ้าเกิดแล้วสุดท้ายมาเกิดชาติเดียวกันแล้วก็ดูที่พุทธเจ้าเจ้าชายสิทธัตถะแล้วก็นางก็พอพระเจ้าออกจากบวชแล้วนางก็อนุโมทนาทำตามทุกอย่างยอมได้ข่าวพระเจ้าทำอย่างนั้นทำอย่างนั้นอดข้าวอดตัง ถือปฏิบัติอย่างนั้นเลยนะไม่เคยนอกใจแต่นิดหนึ่งเลยโยม นะสุดท้ายก็นิพพานเหมือนกันทั้งคู่ ตรงนั้นเนี่ยอาตมาภาพก็ถือว่าอนุโมทนาทุกคนนะก็ถือว่า เขาพูดมานานเลยแหละก็ต้องการชักชวนทุกคนนะให้ภูมิใจเจ้าของเองเราทำถูกดีเราทำดีแล้วเราทำดีแล้วรักษาศีลเอาไว้มีข้อมีสองข้อมีสามข้ออย่าทิ้งทานบารมีอย่าทิ้งภาวนาเพราะ ชีวิตคือการเดินทางขอให้เดินทางสะดวกเขาจะได้เดินทางสะดวกแล้วก็ทุกอย่างขอให้เป็นปัจจัยต่อพระนิพพานนะอาตมาภาพจึงขออนุโมทนาทุกคนคนนะสุดท้ายแล้วก็ขออำนาจของคุณพุทธคุณธรรมหลวงคุณศีลคุณทานคุณภาวนาบารมีธรรมหลวงปู่ฤาษีหลวงพ่อฟื้นบารมีธรรมอย่างทุกคนที่สร้างจากอารมณ์อดีตชาติก็ดีปัจจุบันชาตินี้ก็ดีสมาบารมีปัจจัยเป็นใจทำส่งข้อโยมและครอบครัวทุกคนทุกคนขอจงแต่ความสุขความเจริญปรารถนาที่ไหนที่เป็นชอบประกอบเคยทำข้อความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จแก่คุณโยมทุกๆคนด้วยเถิด ตั้งใจรับพรเป็นภาษาบาลีกรวดน้ำนะทุกคนนะเป็นปฏิทานมัยให้คืนไปนะอย่าหวง นะแล้วเมื่อกี้ก็เป็นอนุโมทนาไปแบบเป็นภาษาบาลีภาษาไทยต่อไปนี้ก็อนุโมทนาแบบเป็นภาษาบาลีและ มีสองอย่างนะการแสดงธรรมจะมีสองอย่างแสดงแบบภาษาไทยกับแสดงเป็นภาษาบาลี